ดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
ครับ
สงกรานต์ญี่ปุ่น
มาเลยครับครับพี่น้องครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
นี่ครับนี่ครับ กินข้าวแรงน้ำกันครับพี่น้องครับอุ้ยเบิ่งสีสันอาหารครับพี่น้องครับ คนนะคนนะ อันนี้ลาบเนื้อครับ อันนี้คือ กุ้งราดพริก
กุ้งแช่
น้ำปลานี่ครับ เมนูเด็ดครับ ตำบักนัด โอ้ตำผลไม้รวม
ตำผลไม้รวม
เอาอย่าขากัน
ไม่สีสันไหม อันนี้ยังเนี่ย
ไข่ลวก ไข่ลวกค่ะ
<laughs> ไก่ลวก โอ้ครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ
ไม่ใช่ไข่สามรส
สีสัน นี่ครับ ปิ้งตับกับมี่ ขาดไปเลยครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับนี่เต็มติ๊บเลยบ่เนี่ยพูด
สวยงาม
บรรยากาศบ้านเฮาครับ โต้ลมหนาวครับวันนี้ครับ เอาเบิ่งบรรยากาศ
เมนูสุดยอด
นี่สีสัน
ยกข้าวเหนียวบัดนี้คักขนาด
คุณน่ะ
สวย แม่สวย
มีแต่คนงามๆครับพี่น้องครับวันนี้
อย่าบอกว่าจะลบนะ
โอ้ย
เออ อย่ารบนะเออสวยสวยอ่ะ
มาเด้อครับมาเด้อครับ โอ้ยสีสันน่ะ
ถ้าทำสีเก่ามาจากบ้านเลย
เอาพี่น้องเบิ้ง
ตำผลไม้รวมค่ะ
นี
บอกเลยนะ
่
บอกจากใจเลยนะว่าเป็นคนที่ทาลิปสติกบ่เป็น
อยู่ในจานนี่คือผลไม้รวมแต่ว่านางอยู่นี่คือสตอ
สวย เพราะว่าเป็นคนที่ทาลิปสติกก่อน
สตอเบาแหล
อืม
จิเบาสีอะไรจิเบาสีชมพู
ไหนน้องที่ทายัง
ยัง
บักกี้โกย
เดี๋ยวจิเบาสีนี่
มาหุน
แสดงมันต้องอ่อนกว่าของพี่จริงของพี่มันสิออกสีแก่โทนสี
ของแอปเปิ้ล
นี่
อันนี้ม่วงม่วง
เออแม่นสีที่ตามหานะเนี่ยน้อยนักน้อยหนา
สับปะรดหวานหวาน
มันบ่ค่อยได้สีแม่เนาะยะมันหายาก
อืม สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โตมาโต้ โตมาโต้มะเขือเทศ
สุดยอดครับสุดยอด
งั้นเอาเจ้ากินนะ
สามรสค่ะจ้ะ
ไข่สามรส
ไข่ลวกไข่ลวก รสใดแน่
ฮะ
รสใดแน่จ้า
รสแซ่บค่ะ
ขาดบ่ได้คือรสแซ่บค่ะ
เออ เป็นไงครับ นัว
แซ่บไปเลย
อืม
ดูสิ สับปะรด
โอ้โห
มีคนซ้ำในบอมใบบัวบกกับมีได้ อยู่เมืองนอกพี่
ใบบัวบกใบบัวบกเตี้ย
พักนอกพักนอกบ้าน
ใบบัวบก
มี
เฮากับมีได้
ทั้งหนองบ้านเขาก็มีพี่น้องอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
ห้องเขาแม่ ข้าวไหมจ๊ะ
มาเด้อครับมาเด้อ
จก
จกเลยจกเลย
ครับบัดเนี่ย
ข้าวเหนียวบัดนี้จกข้าวเหนียวกินกับลาบ
จกเลยจกข้าวเหนียวแม่จกข้าวเหนียว
เออเอากินกับลาบเนื้อให้เพิ่นบ้างแน่เนี่ย
เบิดเท่านั้น
โอ้เอา
เอา
คุยแล้วบอกเฮ้อ
เออคุยเลยคุยเลยจิ๊บคุยเลย
วันนี้ผู้เบาเห็นผู้เบาตกใจเด้
แมนแมนจาง
เอาคำยังไงคำยังไง
ผู้เบาเห็นผู้เบาตกใจบัดนี้
ลูกทุ่งลูกทุ่งไทยบ้านไทยบ้าน
เพราะว่าบ่ขอแล้วเขาว่า
เอาเห็นคำข่าวจิ๊บ
แมนอุ้ยจกบ่ได้
เอาซ่อนตักแม่
อืม
โป้แนบจิ๊บโป้แนบ
ลาบเนื้อพี่น้อง นี่หอดตับครับ
เราได้กินข้าวกับตับไก่
เข้ากันก็ผักอันนี้อีกเนี่ย
ผักหนอกดิ
หน่อบ้านเขา
เสียบเสียบเสียบน้ำกันครับพี่น้องครับ พูดนะสีสันนะ อื้อหือ กุ้งแช่ เอากินให้พี่น้องเบิ้งสาวๆ กุ้งแช่น้ำปลา
แซ่บ มึงบักพริกโลดทั้งแซ่บทั้งแสบ
แซ่บทุกคนกินนี่ล่ะ
ตำเอง ตีบ่ได้
อื้อหือ
แซ่บจ้ะ
เบิ่งปากเลยค่ะเบิ่งปากคนน่ะ เอาแต่สีปากก็พอแล้วค่ะ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
พี่ปลูกเองเก่งยังไง
นางก็จะเป็นตะเพียรค่ะ
ข้าวเดียวก็เผา
แมนแมน
อ้าว
ข้าวเหนียวกับเบิร์ดติ๊บ
ขอบคุณพี่น้อง ที่รับชมนะครับฝากติดตามต้องลองด้วยทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจต้องลองทาง Facebook นะครับ พอกันไหมครับพี่น้องครับ วันหน้าจะมีอะไรให้ชมให้ดู ให้ติดตามโปรดติดตามครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ